มาดูคลิปภาพเหตุการณ์นาทีอุบัติเหตุรถชนกัน 4 คันรวดคุณผู้ชม บนสะพานลอยข้ามสี่แยกสนามบินในถนนสายเอเชียตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ เป็นรถบรรทุก 2 คันแล้วก็กระบะอีก 2 คัน มีผู้บาดเจ็บ 3 คนสาเหตุมาจากเบรกกรวยที่ช่างซึ่งกำลังทาสีวางไว้บนสะพานค่ะ เมื่อวันที่ 7 มกราคมค่ะไปดูคลิปภาพคุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องหน้ากล้องรถบรรทุกห้องเย็นคันหนึ่งที่จะได้เห็นว่านาทีเกิดอุบัติเหตุรถชนท้ายกันบริเวณคอสะพานลอยข้ามสี่แยกสนามบินในถนนสายเอเชียฝั่งขาออกอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพื้นที่หมู่ 1 ตำบลควนลังค่ะเกิดขึ้นเมื่อเวลา 11:47 น.ของวันที่ 7 มกราคมทำให้รถที่วิ่งตามหลังกันมานี่ แน่นอนว่าชนกันไป 4 คันรวดเป็นรถบรรทุก 10 ล้อ 2 คันกระบะ 4 ประตู 2 คันแล้วก็มีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยอีก 3 คันเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นในภาพว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะโดยภาพหน้ากล้องรถบรรทุกห้องเย็นนี่ซึ่งวิ่งตามหลังมาจะเห็นว่าตอนเกิดเหตุก่อนขึ้นสะพานมีรถนะคะวิ่งตามกันมาเลนขวานี่ 5 คัน คันแรกเป็นรถบรรทุก คันที่ 2 เป็นกระบะโตโยต้าสีบรอนซ์4ประตู คันที่ 3 เป็นรถกระบะฟอร์ด4ประตูสีขาว คันที่ 4 เป็นรถบรรทุกห้องเย็นที่ติดกล้องตามที่ปรากฏคลิปเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ยังมีรถบรรทุก 10 ล้ออีก 1 คันที่วิ่งตามหลังมาเป็นคันสุดท้ายอีกทีหนึ่งแต่ไม่มีภาพอยู่ในกล้อง ปรากฏว่าเมื่อขึ้นถึงคอสะพานนี่ช่างกำลังทาสีราวสะพานอยู่ แล้วก็วางกรวยเอาไว้ริมถนนฝั่งขวามือนี่คุณผู้ชมตรงคอสะพานนี่ไงคะ เจอกรวยปั๊บ แน่นอนเกิดปัญหาชนแล้วล่ะค่ะปรากฏว่ารถบรรทุกคันแรกนี่หักหลบกรวยไปได้แต่ว่ารถกระบะที่ตามหลังมาคันที่2เขามองไม่เห็นค่ะแล้วก็ขับไปชนกรวยแล้วก็เบรกกระทันหันหยุดกลางถนนทำให้คันที่3ตามหลังมาก็ต้องเบรกตามส่วนบรรทุกห้องเย็นคันที่4พยายามหักหลบจนเกือบพ้นแต่สุดท้ายมีรถบรรทุก10ล้อที่วิ่งตามหลังมาเป็นคันที่5เบรกไม่ทันพุ่งชนรถกระบะทั้ง2คันทำให้กระบะคันแรกไฟเรียกว่าไปฟาดกับท้ายรถบรรทุกห้องเย็นที่เกือบจะขับผ่านไปแล้ววินาทีที่เกิดเหตุช่างที่กำลังทาสีต่างปีนราวสะพานหนีเอาชีวิตรอดกันอย่างหวุดหวิดเลยทีเดียวค่ะโดยเหตุการณ์นี้มีรถเสียหายทั้งหมด4คันนะคะหนักสุดก็คือกระบะฟอร์ด4ประตูสีขาวทะเบียนกไก่พพาน3737สงขลาซึ่งกระเด็นไปชนติดกับเสาไฟฟ้าแล้วก็ค้างอยู่บนราวสะพานเสียหายทั้งคันมีคนบาดเจ็บ3คนเป็นพ่อแม่ลูกติดอยู่ในรถหน่วยกู้ภัยช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่โชคดีที่บาดเจ็บไม่มากนะคะส่วนรถกระบะวีโก้4ประตูหมายเลขทะเบียนขไข่ขไข่1874สงขลาด้านหน้า ด้านหลังนี่พังรถบรรทุกห้องเย็นหมายเลขทะเบียน 70-0495 สงขลาด้านท้ายก็เสียหายกันไปส่วนรถบรรทุก10ล้อคันสุดท้ายด้านหน้าพังเสียหายไปเช่นเดียวกันจากการสอบถามคนขับ10ล้อคันหลังสุดบอกว่าในช่วงเกิดเหตุขับรถตามหลังกันมาหลายคันจู่ๆก็เห็นรถคันข้างหน้า3คันเบรกแล้วก็หักหลบกันอย่างกระทันหันซึ่งไม่รู้ว่าข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นจังหวะนั้นก็เบรกไม่ทันแล้วล่ะค่ะเนื่องจากระยะกระชั้นชิดทำให้พุ่งชนท้ายรถกระบะฟอร์ด4ประตูจนพังยับแล้วก็ขึ้นไปเกยอยู่บนขอบราวสะพานแล้วก็ยังไปกระแทกกับรถกระบะอีกคันเสียหายไปด้วยขณะที่คนงานทาสีบอกว่าตอนนั้นตนกำลังทาสีอยู่ใต้สะพานส่วนที่เหลือทาสีอยู่บนสะพานได้ยินเสียงรถชนกันแต่ก็ไม่เห็นว่าชนกันอย่างไรทั้งนี้หลังเกิดเหตุช่างทาสีก็รีบเก็บกรวยและเครื่องมือออกไปจากจุดเกิดเหตุทันทีค่ะอย่างไรก็ตามหลังเกิดเหตุตำรวจสภ.หาดใหญ่ก็ไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุแล้วก็ลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานรวมถึงตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในละแวกดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญของอุบัติเหตุในครั้งนี้ว่ามาจากความประมาทหรือความผิดของรถคันใดหรือว่ามาจากความบกพร่องของช่างทาสีสะพานที่วางกรวยอยู่ในระยะกระชั้นชิดเกินไปหรือไม่อันนี้ก็ต้องรอทางตำรวจเข้ามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งเพราะปกติเวลาเราขับรถแล้วคุณผู้ชมขับรถก็จะเห็นว่าเวลา ช่างทาสีเข้ามาทาสีตรงกลางถนนบ้างด้านข้างเครื่องหมายจราจรอะไรต่างๆก็แล้วแต่ เขาจะวางกรวยก่อนจะไปถึงจุดที่เขาทาสีนี่ค่อนข้างจะสักระยะหนึ่งไกลพอสมควรเพื่อจะให้เราสามารถที่จะเตรียมตัวให้พร้อมว่าด้านหน้าเขามีการทาสี อะไรอยู่อย่างไรก็แล้วแต่นะคะอันนี้น่าจะดิฉันเดานะว่าน่าจะกระชั้นชิดเกินไปหรือเปล่าหรืออย่างไรอันนี้ทั้งหมดทั้งมวลคงต้องติดตามจากกล้องวงจรปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่พูดโดยสภาพเวลาเราขับรถเจอแบบนี้นี่เรามักจะเห็นเขาตั้งกรวย ไว้รอแล้วเราก็จะค่อยๆขยับกันไปก็คือตั้งก่อนล่วงหน้าก่อนจะถึงจุดที่เขาทาสีเนาะเพื่อให้เราตั้งตัวได้ทันนะคะ